ทุกคนมื้อนี้ข่อยถีบจักรยานยามเช้า200ยามแลง200ทุกวันนะคะ มาจอบเบิ่งลูกไผ่ข่อยกำลัง ไลฟ์สดนะคะ ลูกไผ่ข่อยก็จะไลฟ์สดขายของออกกำลังกายเสร็จแล้วก็จะ ไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์บูตาพีทุกเช้านะคะทุกคนแล้วตอนบ่ายตอนแลงตอนบ่ายก็จะเอา ผลิตภัณฑ์ไปส่งลูกค้าที่ลูกค้าสั่งนะคะ นั่นแหละ เมื่อวานนี้ข่อยบ่ได้ทำคลิปลงคลิปนะคะทุกคน บ่แม่นหยังดอก เบิ่งหนังติดหนังแล้วที่นี่ก็เลยคือขี้คร้าน <laughs> เลยบ่ได้ ทำกิจกรรม ทำกิจวัตรประจำวันคือการถ่ายคลิปนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศบ้านนอกชนบทไทยแลนด์นะคะทุกคนหมู่บ้านในไทยแลนด์บ้านเขาก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีบ้านติดกันนะคะหัวนี่ข่อยก็เป็นคนทำคนเดียวนะคะเพื่อนบ้านก็ทั้งสองข้างก็บ่ได้ออกซอยข่อยนะคะเพราะปกติแล้วนะเขาก็จะออกหารกันครึ่งครึ่งครึ่งนะคะทุกคนแต่ว่าคือว่านั่นล่ะเพิ่นก็ บ่มีเงินว่าซั่นข่อยก็เลย ออก คนเดียวแต่ก่อนนะก็เบิดเยอะนะคะทุกคน ตั้งแต่หัวซื่อๆเบิด200,000ทุกคนเชื่อข่อยบ่ แล้วข่อยไปอยู่สวีเดน3 ปีแล้วข่อยกลับบ้านข่อยก็ได้หัวหนึ่งนะคะได้หัวล่ะเบิดเงิน200,000นะคะตอนนั้น นั่นล่ะ แล้วรอบที่สอง อยู่5 ปีเพราะว่ามันติดโควิดแม่นบ่ทุกคน กลับมาก็เฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะเฮ็ดร้านค้านี่แหละแต่ก่อน เฮ็ดร้านค้าทั้งเบิดก็เบิดเงินรวมทั้งซื้อของอิหยังอยู่ประมาณ500,000นะคะทุกคนนั่นล่ะเพราะว่าอุปกรณ์มันก็แพงนะคะช่วงที่ข่อยเฮ็ดนะคะ นั่นแหละแต่มารอบนี้ ก็ บ่ได้หยังดอกทุกคนเพราะว่าตกงานบ่ได้ทำงานนะคะแต่ว่าก็ จะซื้อที่นั่นแหละค่ะทุกคนหม้องนี้ก็จะเป็นหม้อง เก็บฟืนเก็บของลูกชายข่อยเป็นของห้างเป็นอิหยังที่เขาสะสมไว้ถ้าขายของห้างน่ะค่ะ นั่นแหละแล้วก็เป็นฟืนที่เอามาดังไฟเวลาที่แกจะย่างอิหยังก็จะมาย่างตรงนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าย่างตรงนั้นน่ะมันควนมัน บ่ สะดวกสบายหม้องนี้มันเดินกว้างนะคะก็เอามาดังไฟย่างอยู่นี่นะคะทุกคนนั่นแหละ จักหน่อยก็จะเป็นปีใหม่ เวลาที่เขาหนาวเขาหยังเขาก็จะมาดังไฟก่อไฟผิงไฟนี่แหละค่ะทุกปี <laughs> เพราะว่าเขาจะถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ส่งถ่ายรูปส่งให้ข้อยเบิ่งเขาก็จะมาดังไฟก่อไฟอยู่นี่ นะคะ นั่นแหละ บ้านนอกเราก็จะ บ่ค่อยมีระเบียบอิหยังปานใดนะคะบ่ว่าจะเป็นการเก็บของวางของหม้องใดที่วางสะดวกสบายก็จะวางไปนะคะ บ่แม่นแต่บ้านนอกดอกอยู่สวีเดนคือกันพ่อใหญ่เลาก็วางไว้ทั่วทีปทั่วแดนข้อยจนเมื่อยสิเก็บสิเมี้ยนน่ะค่ะข้อยก็เลยปล่อยเลยน่ะค่ะแต่ก่อนข้อยก็เห็นบ่ได้เราต้องเก็บเข้าที่เข้าทางแล้วพ่อใหญ่เลาเป็นคน อิหลุยสุยหุม เป็นคนบ่มีระเบียบปานใดน่ะค่ะนั่นแหละข้อยก็เมื่อยนำเลาข้อยก็เลยบ่ค่อยได้เก็บได้เมี้ยนนะคะก็คือจั่งเห็นนั่นแหละบ้านก็บ่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะคะก็จะรกรุงรังนะคะแต่อยู่เมืองไทยเราก็รกด้วยแบบว่าเดินบ้านเราอิหยังซี้น่ะค่ะทุกคนก็จะ วางของอิหยังไว้กระจัดกระจาย คือกันน่ะค่ะนั่นแหละ นะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะบ้านนอกอยู่ เมืองไทยน่ะค่ะ สังเกตเบิ่งบ้านก็รั้วติดกันอยู่ค่ะทุกคนนี่แหละบ่มันก็บ่คืออยู่ เมืองนอกเนาะเมืองนอกน่ะห่างกัน เป็นบ้านนอกกันอีแท้น่ะค่ะที่ บ้านอยู่สวีเดนมันก็ติดป่าน่ะค่ะแต่ว่าอยู่นี่น่ะบ้านรั้ว บ้านแทบจะชนกันเลยค่ะทุกคนเบิ่งเด้อนี่ นั่นแหละ นั่นล่ะ เนี่ยค่ะ บ่แม่นแต่บ้านข้อยดอกทุกคนบ้านคนอื่นอยู่ทางพู้นก็คือกันก็บ้านติดกันก็แทบจะชนกันนั่นล่ะคือมันเป็นหมู่บ้านที่ เนื้อที่มันติดกันค่ะทุกคนแต่ก่อนก็บ่ติดคักดอกแต่ก่อนน่ะบ่ทันได้มีโรงรถแม่นบ่บัดนี้มีโรงรถแล้วก็ต้องมี ปั้นทรายออกไปยื่นออกไปแม่นบ่ทุกคนนั่นล่ะ นี่ล่ะค่ะ คลิปแต่3-4คลิปคืนหลังที่ข้อยเว้าทุกคนฟังว่า มี ชาวบ้านกับคนรู้จักกันนี่แหละที่มาเว้าข้อยฟังว่ามีคนไป เว้าพื้นข้อยนินทาข้อยว่าข้อยมาบ้านรอบนี้น่ะบ่มีเงินมาแต่โตมาแบบบ่มีเงินอิหยังก็สิทุกข์สิยากอิหยังประมาณนี้น่ะค่ะที่เว้าให้ทุกคนฟังนั่นแหละ คือมันเป็นธรรมเนียมแล้วค่ะทุกคนมันเป็นเรื่องปกติเลยที่สังคมไทยน่ะจะคอยจับผิดเราน่ะค่ะ อาจจะคอยเว้าพื้นเราน่ะค่ะบ่ว่าเราน่ะจะมีหรือบ่มีก็ตามน่ะค่ะทุกคนเขาก็จะเป็นสังคมที่เว้าพื้นกันน่ะค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้น่ะก็มีเมียฝรั่ง มาอยู่บ้านหลายหลายท่านน่ะค่ะในหมู่บ้านข้อย ก็กลับคืนมาอยู่บ้านหมายถึงก็มาพักร้อนมาหยังนี่แหละเขามีเงินเขาก็มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานซื้อรถซื้อลาแม่นบ่ทุกคนนั่นแหละแต่ว่าข้อยมารอบนี้คือข้อยป่วยอิหยังซี้น่ะค่ะข้อยก็มารักษาตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อยก็ตกงานข้อยก็ บ่มีเงินนะคะนั่นแหละมีอยู่แต่ว่าบ่มีหลายมีน้อยพอได้ใช้จ่ายนั่นล่ะค่ะเพียงแต่ว่าในสายตาของเขา <coughs> ก็สิคิดว่าเราน่ะ มาแต่โตบ่มีเงินแล้วก็สามีก็บ่ได้มาบ้านนำจักเทื่อเป็น10กว่าปีตั้งแต่แต่งงานกับพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็บ่ได้มาอีกนะคะก็10กว่าปีแล้วนะคะ เดี๋ยวถามบิดก่อนเด้อ แบมเขามาส่งน้ำ อันมีรถมาส่งน้ำแข็งค่ะทุกคน แบบว่า ลูกกันซ้ายข่อยก็จะ เอาน้ำแข็งตลอดนะเบียด เขามาส่งน้ำแข็งลูกละ นะคะเขาก็จะมาส่งน้ำแข็งให้แล้วก็น้ำนะคะแต่ว่ามื้อนี้นะน้ำเหลืออยู่4ถังอยู่ เขาก็จะเอาตั้งแต่น้ำแข็งลง ลูกชายข่อยน่ะมักกินน้ำแข็งเขาซื้อแล้วเขาก็จะเอาไปใส่ในช่องฟรีซไว้นะคะเวลาที่เขา ขนาดน้ำแช่ตู้เย็นอยู่นะคะทุกคนเขาก็จะใส่น้ำแข็ง นะคะก็กินกับน้ำโค้กน้ำหยังนั่นแหละ เขามักกินนะของบ่มีประโยชน์ทุกคน ค่ะพอต่อเมื่อวานนี้ข้อยก็ไปโรงพยาบาลนะคะตอนเช้าข้อยก็ไปเอายา เพิ่มนะคะ ตอนแรกข้อยขอเพิ่น6เดือนแต่ว่าให้ได้เพิ่นให้ได้สูงสุดแค่4เดือนนะคะเพราะว่าสิ้นเดือนมกราข้อยก็จะเดินทางแล้วแล้วข้อยก็ขอ ผลสแกนนำนะคะเพิ่นก็เลยนัดข้อยไปเอามื้อใหม่ เพราะว่าเขาจะต้อง ดาวน์โหลดออกจากคลาวด์นะคะทุกคนเพราะว่าที่เพิ่นสแกนให้ข้อยข้อมูลอิหยังเพิ่นส่งไปทางจังหวัดนะคะจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วทางโรงพยาบาลก็จะดาวน์โหลดออกจากคลาวด์ให้ข้อยเขาก็จะถือไปเมืองนอกไปสวีเดนนำข้อยนะคะเพื่อว่าเอาผลสแกนนี้ไปให้หมออยู่พู้นนะคะแล้วก็ให้เพิ่นวินิจฉัยอีกว่า คือหมายถึงว่า ไปรับยาให้เพิ่นเขียนใบสั่งยาให้ นะคะแล้วเราก็ไปซื้อยาอยู่พู้นแต่ตามจริงแล้วนะ อาจจะ ถ้าอาการดีขึ้นถ้าอาการข้อยดีขึ้นก็บ่ไปหาหมออยู่พู้นก็ได้ค่ะทุกคนนั่นแหละเพราะว่าเวลาที่ข้อยไปหาหมออยู่พู้นกลับมาน่ะข้อย กดดันข้อย stressad นะคะภาษาสวีเดนก็เอิ้น stressad ภาษาบ้านเราก็คือแบบว่า กดดันอิหยังแบบเพิ่นบ่เฮ็ดตามที่เรา ต้องการเพิ่นช้าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาน่ะ แบบข้อยบ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดคันไปหาหมอสวีเดนข้อยเป็นอึดอัดโลด <laughs> นั่นแหละค่ะก็เลยแต่ว่าก็เอาไปนำล่ะค่ะเกิดมันฉุกเฉินแม่นบ่ทุกคน เกิดแบบว่าเฮาอาการเก่าเฮามันขึ้นมาอีกจั่งซี้เฮาก็จะได้เอาใบผลอันนี้น่ะไปให้เพิ่นจั่งซี้นะคะนั่นแหละนะคะทุกคนมื้อนี้ก็มาทักทายFC นะคะเพราะว่าเมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปนะคะทุกคนสำบายดีบ่คะดูแลสุขภาพนะคะมาออกกำลังกายไปนำกันกับมาดามบ้านนอกนะคะเราจะได้มีสุขภาพแข็งแรงตอนนี้กล้ามข่อยก็ใหญ่แล้วค่ะทุกคนพุ่นน่ะกล้ามข่อยบางหนึ่งหันน่ะ แขนข่อยมันก็เหี่ยวเนาะคือตามอายุเรานั่นแหละก็เป็นตัวเละตัวเละบัดนี้ ข่อยยกน้ำหนักทุกมื้อค่ะทุกคนนั่นแหละนะคะค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราคุยกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจและก็คอมเมนต์น่ารักๆที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย